อาหารแต่ละอย่างนั้นเราอยากกินอะไรเราชอบอะไร เราก็ดัดแปลงมันขึ้นมาได้อย่างเช่นวันนี้ครับ แกงกะทิหมูถั่วพูมะเขือเปราะครับ วันนี้เชฟใช้พริกแกงใต้ด้วยนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยตั้งกระทะแล้วก็เทหัวกะทิลงไปครับ เมื่อน้ำกะทิเริ่มร้อนแล้วเชฟก็ใส่พริกแกงใต้ลงไปเลยครับ เป็นพริกแกงใต้ของเชฟจอมหอมครัวเองนะครับ แล้วก็ตามด้วยกะปิหวานลงไปครับ เริ่มคนทุกอย่างให้ละลายให้เข้ากันเลยนะครับ ใครสนใจอยากได้พริกแกงใต้อร่อยๆเข้มข้นเข้มข้นอย่างนี้นะครับ ก็สามารถทักแชทเข้ามาในเพจของเชฟจอมหอมครัวได้เลยนะครับ จะมีแอดมินเป็นคนตอบอยู่นะครับ ถ้าทักหน้าเฟซนั้นเชฟไม่ค่อยมีเวลาตอบนะครับ ต้องขอโทษด้วยครับ ทักมาทางข้อความหรือทักแชทนะครับอ่ะเมื่อคนจนทุกอย่างละลาย เรียบร้อยแล้วก็ใส่เนื้อหมูลงไปเลยครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่ครับ เชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ หลายๆคนบอกไหนจดไว้ตรงไหน ก็คุณดูคลิปไม่จบนี่ <laughs> อ่ะมาเราก็เริ่มผัดให้หมูสุกให้หมดเลยครับ อยากได้เป็นหมูติดมันหรือหมูล้วนๆก็แล้วแต่เลยครับ แล้วก็ตามด้วยหางกะทิตามลงไปครับ คนทุกอย่างให้เข้ากันสักเล็กน้อยครับ วันนี้ใช้คำว่าคิดเมนูขึ้นมาที่เราชอบเราอยากกินเลยนะ เช่นมะเขือเปราะนี่แหละครับอ่ะใส่มะเขือเปราะต่อลงไปเลยครับ วิธีการก็ใส่ขณะที่น้ำเดือดนะครับ ไม่งั้นมะเขือเปราะของเราก็จะดำหมดนะครับ หั่นเสร็จก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ด้วย แล้วก็ตามด้วยถั่วพลูครับแหม่กรอบๆทั้งสองอย่างเลยครับ วันนี้เข้ากันจริงๆ ชอบอะไรก็ทำมันออกมาอย่างนั้นครับ เป็นเมนูที่เราทำกินกันได้เองครับ แล้วก็ปรุงรสชาติด้วยน้ำปลาครับ น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อยครับ แล้วก็คนทุกอย่างกดทุกอย่างให้เขาโดนความร้อนให้หมดนะครับ ผักของเราก็จะได้ไม่ดำนะครับ ก็จะเขียวสดสวยอย่างนี้แหละครับแล้วก็โรยใบมะกรูดฉีกลงไป แล้วก็พริกแดงนะครับ ตัดสีสันตบท้ายด้วยใบโหระพาเพิ่มกลิ่นหอมครับ นี่แหละครับ โอ้โห หน้าตาน่ากินมากเลยเห็นไหมล่ะครับ มีความเข้มข้นนะครับด้วยพริกแกงใต้นะครับ มีความกรอบของถั่วพูกับมะเขือเปราะนะครับ โอ้โห ดูสิครับ น่ากินมากๆเมนูนี้ครับ อย่างที่เห็นนะครับ เชฟแทบจะไม่ปรุงรสชาติอะไรเลยนะ เพราะว่ารสชาติของพริกแกงใต้ของเชฟจอมเนี่ยเขามีความเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ เผ็ดน้อยครับ ภาคกลางกินได้แน่นอนครับ โอ้โห ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะ วันนี้